เอาแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense โอ้เสียงไปเลย โอเค วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense กันนะครับทุกคน ผมก็ไปฟาร์มหลังไมค์เยอะเลยแหละ ไม่ใช่แบบน้อยๆนะ ไปเวล6แล้วอ่ะ เอ้ย ไปเวล7แล้ว ตอนนี้ผมอยากได้ chest มากเลย reward chest เนี่ย6อัน น่าจะได้มั้ง ถ้าวันนี้ผมรีบทำนะ โอเค ผมขอจัดทีมก่อน เอาตัวอันไหนออกดี เอามิวแทนนี่แหละ นี่ ตัว Demon Triton Cameraman ไปกันเลย ผมคิดว่าผมจะทำคลิป50 subscribe นะเนี่ย แค่น่าจะนะ ถ้าไม่ทำก็น่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เนาะ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออย่างใดทั้งสิ้น เพราะว่าผม ช่วงนี้อยากเล่นกับเพื่อนมากกว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ที่เห็นคลิปช็อตลงไปก็คือผมถ่ายไปด้วยเลย อ่ะมาแล้วเหรอทำไมพอเล่นคนเดียวแล้วมันโหลดไวจัง อ้าวเดี๋ยว โอ้ไม่นะผมไม่มีตัวเริ่มเกม โอ้ อู้ อู้ อ่า อู้ โอ้ เดี๋ยวนะผมไม่มีตัวเริ่มเกมแล้วผมจะทำไงเนี่ย แล้วก่อนที่ผมเล่นไปก็คือเล่นกับเพื่อนผมแหละแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วนี่คือ ฐานแตก เชื่ออย่างนี้แถมฐานระเบิดตู้ม เดี๋ยวนะ100 100 100 400กลายเป็น500ต้องเวฟที่5เลยเหรอ ฐานจะระเบิดก่อนไหมเนี่ย ขอดูเรื่องหน่อย อู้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  อยากนอนจมกองรากมะม่วง จะไม่รอดนั่นก็คือวันนี้โดนครั้งเดียวไม่รอดสักที เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมร้องเพลงเหรอ เอ้ยหยุดเดี๋ยวร้องเพลงดิ มัน เจ็บจังวะ ไปเลยซิเกิล ฉันเลือกนาย เจ้าคือความหวังเดียวของเรา ขอบคุณมาก โอ้ไม่นะไอ้พูดในหลังนี่คืออะไรกันเนี่ย อย่าตายนะซีเกิล ลูกรักของผม ไปเลยระเบิด ตูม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  ผมจะไม่ auto skip แล้วตอนนี้ ผมมี quest อยู่คือ ต้องให้เลือดเหลือ100แล้วค่อยเอาชีวิตรอด ต้องเสี่ยงว่ะ โอ้โห แล้วเหลือบอส ต้องเหลือเงินไว้700โอเคน่าจะไม่เหลือละ ซีเกิลถ้าแกจัดการตัวนั้นได้พ่อ กันนะ โอเคได้ โอ้ไม่นะซีเกิลนี่แกทำอะไรอยู่เนี่ยโป่งโป่งโอ้โหโอ้โหตัวแบกชั้นยอดอะ ผมต้องดูเลือดก่อนเลือดฐาน เตรียมวางในตอนเนี้ย ถ้ามัน damage แรงผมจะวางทันทีแต่ถ้ามัน damage เบาผมจะปล่อยไว้สัก 2-3 ตัว โอเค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  เกือบไปแล้วเกือบ ต้องขอบคุณซีเกิลเลย ขอบใจมากเลยนะซีเกิล เจ้าซีเกิล Cameraman Demon เต็ดอันนี้เป็นตัวเน้น damage เลย เผาไม่ผมไม่รู้ว่ามันเผาไม่มันดาว damage เท่าไหร่แต่ถ้าให้ผมมั่วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแสนเป็นล้าน ใช่ผมมั่ว ซีเกิลจัดการไม่ แก ทำร้ายซีเกิลค่ะแกไม่รอดแน่เจ้า Mutant Toilet โอเคครับผมขอโทษด้วยเพราะว่าช่วงนี้ผมเป็นหวัดหนักเลย แต่ผมก็มีแรง ทำคลิปนั้นเนี่ย ทุกคนต้องขอบคุณผลเอ้ยขอบคุณผมคืออะไรวะ ต้องขอบคุณผม ทุกคนต้องขอบคุณผมที่ผมพยายามมันต้องแบบนี้ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง แบบนี้นะครับก็น่าจะไม่แปลกหรอก ใช่ไหมคงไม่แปลกหรอกมั้ง แล้วก็วางตรงนี้การเดียนไว้เป็นล้านเลย ไว้ทำ damage มันตีถึงนู่น โอเคเหมือนผมยังไม่ได้กินข้าวเลยฮะ โอ้ไม่นะผมลืมกินข้าวจริงด้วย ท้องผมร้องแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จก็ไปกินข้าวเลยแหละ ท้องร้องจ๊อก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 เอ้ยอันนั้นมันนกแล้ว ท้องร้องกาว่าวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย วาง Seeker ไว้ตัวสุดท้าย Vacuum Toilet มาเนี่ย Vacuum Toilet เลือดหายไปเป็นล้านเลย โอ้ไม่นะเซิร์ฟผมมันเริ่ม lag ๆ ตัวนี้มันตีเป็น piercing ใช่ไหมโอเคดีละ แต่มองยังไงมันก็ใช้ มาต่อยธรรมดาเนาะ โอเคทำ damage ไป ตัว Seeker ไว้ให้เป็นตัวทำ damage ด้านหลัง combo ที่ดี อุ้ยเกือบไปละ ตาย จงตุยซะพวก toilet ตุยซะ จงตุย นี่คือคำสั่ง โอ้ยท้องไม่หยุดร้องดิ <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรคุยมากหรอก แต่ก็ถ้ามีทุกคนอยู่ผมก็คุยไปเรื่อยได้แหละ ถ้าเป็นพ่อก็ไม่มีอะไรไม่ไหน คือถ้าผมคุยคนเดียวคืออาจมีคนแบบ ว่าผมเนี่ยแต่จริงแล้วผมคุยกับทุกคน ทุกคนเข้าใจใช่ไหม โปรแกรมอัดชอบหายตลอดเวลาผมเลยต้อง auto skip แล้วตอนนี้ Future Life Clockman วางไว้สัก ตรงนี้ โอเคเนี่ยครับทุกคน คือผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น bug หรือเปล่าแต่ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันต่อยแบบเหมือนมันไม่ได้ warp ไปแล้วอะ300ฮะ 3,000เลยเหรอ ไม่ toxic ฉันเกลียดแกเจ้า toxic ถ้าผมไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมค่อยกด Lightning Time Stop Ultra Time Stop เอ้ยไม่ใช่ คลิปนี้ฟึดๆตลอดเวลา เชื่อผม เฮ้ย แมวโดนนกจิกตุยเลย ไม่นะไอ้ ไม่นะ airplane toilet ไม่อะ โอเค มี airplane ตัวใหม่แล้ว airplane seagull จริงด้วย คิดว่าขายตัวหลังน่าจะดีแล้วนะ ทุกคนครับ ดู ตัวมันใหญ่มากเลยแล้วผมก็ต้องวางไว้ตรงเนี้ย3 2 1เงี้ยว ทุกคนครับเห็นมันเท่ใช่ไหมครับแต่ดูวง <laughs> ขั้นแรกโคตรกากเลย เนี่ยวงแค่เนี้ยแล้วรัศมีแค่นิดเดียวเองพออัพปุ๊บก็ไม่ช่วยอีกต้องเป็นขั้น 4อ่ะถึงว่ามันจะตีเป็น piercing อ่ะเนี่ย piercing เป็น exclusive Demon Titan Cameraman damage 30,000 ไป 120,000 range 20ไป65 cooldown 3เป็น1แล้วก็ DPS 10,000 ถึง 120,000ถือว่าเยอะไหมก็ไม่รู้อะ นกมาช่วยเร็ว ดีมากฮะเจ๊เก็บหมดเลยเหรอ อัพแล้วโอเคเดี๋ยวนะ อันนี้คือผมอัปเกรดแล้วทำไมวงมันไม่ถึงอ่ะเฮ้ย อย่าทำแบบนี้กับผม ผมไม่ชอบ มันจะต้องติดเบิร์นตุยในทุกๆตัวให้ได้ แกหลุดทุกรอบนะ เจ้าฟิวเจอร์รัสของแมน ถ้าแกทำหลุดอีกสักรอบหนึ่งนะไอ้ตัวพวกนี้ไม่เป็นไรคือเน้น slow แต่แกทำหลุดอีกรอบหนึ่งแกไม่รอดแน่ฉันจะเตะแกออก แต่เป็นตัวช่วยที่ดีนะมี Lightning Time Stop อยู่ คือ ผมน่าจะสบายสบายแล้วแหละ พอซีเพนมันแล้วผมก็จะ ทำอะไร ปล่อยวางมั้ง แบบเอาดีมอติดทั่วแมปอะ <laughs> แบบนั้นก็คงยากเกิน 15,000ผมต้องรอตังค์ต้อง 15,000ไม่เอาเป็นล้านเลยอะเอ้ยอย่า ไม่นะมันตายไปแล้ว มันเริ่มหลุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะ แปลกเนาะเพราะอะไรยังไม่รู้เลยเนาะ ไม่รู้เลย เจ้าสิงตู่แมน yes นี่ครับทุกคนมันถือปืนใช่อันนี้คือปืน แล้วดูดิมัน burn นี่ไง burn ละ damage มันแรงไง damage เท่าไหร่ 120,000คิดดูดิ120,000ไม่มีใครสู้ได้หรอกผมบอกได้แค่นี้แหละ ถ้ามันไม่โดน stun ก่อนแล้วกันนะ ผมจะย้ายที่ โอ้โหกินเงินเยอะมาก limited ผมขอโทษนะแต่ผมขอขายทิ้งกัน โอเค up โอ้ไม่นะตังขาดอีกต้อง2,000มาตายซะนั่นแหละ วู้ นี่ครับนี่คือท่าตอนฟัน ปิ้ว ปิ้ว ขวาน ผมมองยังไงมันก็เหมือนกับกีตาร์นั่นเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไม เนี่ยตอนนี้คือทุกคนแบบ เกรงกลัวผมแล้ว <laughs> ทุกคนกลัวผมเพราะว่าผมเก่งเกิน ไม่หรอกไม่ใช่แค่ผมแต่ Demon เต็ดเนี่ยแหละ ตัวนี้เน้น slow เลย นี่ไงคือจะให้แบบไว้ slow แบบรัวๆเลย พอ slow แล้วใช่ไหมครับก็ให้ตัวซีเกิลอะมาจิกก่อน พอจิกไม่ไหวก็ค่อยให้ดีมันเต็ดเบสซิ่งใส่เนี่ย อันนี้คือมันเป็นทางตรงนี้ได้ไงครับทุกคน ผมอาจจะพูดเบาแต่ผมจะเพิ่มเสียง โอเคประมาณนี้คงได้ยินแหละ โอเค ผมจะไม่เปิดเสียงนะเพราะว่า เดี๋ยวนะ โอเคครับผมขอโทษเสียงดังมากเลย มาลองดูขั้นสุดท้ายกันนะครับ อันนี้คือ ร่าง3รอเวฟที่40ก็น่าจะได้แล้วมั้ง6 5เป็น30อีกก็39เวฟอะ39 38 37ประมาณนี้แหละครับ เกินครึ่งทางแล้ว รอ ระหว่างนี้ก็มา โอเคผมก็ยังอึ้งอยู่ดิ ระหว่างนี้ผมก็มาสำรวจโลกกัน ตรงนี้มีกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้ว มีหอคอยแล้วทำไมน้ำพวกนี้มันกลายเป็นสีดำเนี่ย สงสัยมันเป็นเพราะ น้ำหมึกปากกามั้ง เฮ้ยเกือบ เฮ้ยเพนซิลขอขึ้นหน่อย yes ฮึบ มาสำรวจโลกกันครับ ดูโลกอันกว้างใหญ่เสร็จแสนจะดีใจไม่ดีใจเลยเพราะว่าขี้เกียจปีน ตรงนี้ไอชึบ โอเคตรงนี้ปีนได้อ่ะ30,000แล้วค่ะทุกคน มันกดไม่ได้อะ ทุกคนครับดู character เขานะ เป็นแบบนี้เนาะ พอผมอัปเกรดปุ๊บฟิง แค่มีหัวกะโหลกเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเลย เฮ้ยกิดยากิดชอบพุ่งแบบพุ่งไปไกลเลยอะ แล้วมันเก็บ seeker ผมเยอะเกินไปผมรับไม่ได้ ว้าวติดเบอร์ด้วยแหละเฮ้ดีจริงๆผมนี่ชอบจริงๆเลย จริงๆนะตอนที่ผมซื้อมาผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้อะ แต่พอมาเล่นแล้วก็อัดด้วยผมรู้สึกว่ามันโคตรคุ้มค่าเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ขอขายแล้วกันนะซานต้า แกคือตัวทำเงินจนยอด ตัวมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ อาเชแวบ อ้าว มันตายก่อนแล้ว ผมไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นแล้วผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ คลิปโอไฮโอนี่คือคนดูไม่ค่อยเยอะแต่ก็ขอบคุณที่ดูนะคะเพราะว่าเป็นคลิปพิเศษที่ผมเล่นกับเพื่อนผมอย่างเดียวเลย ตอนอัดตอนนั้นก็ครั้งเดียวรวดเลยแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ มั้งนะ ทำไมมันโหลดนานโอเคมี400แล้วผมน่าจะอัปเกรด yes Win Pencil Mode with under 100 health life ง่ายๆคือเหลือเลือดตอน เพน1ชั่วโมงโอ้โหง่ายๆผมอะเล่นมันมากกว่า5ชั่วโมง ไม่ต่ำกว่า5 ชั่วโมง เดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มหลังใหม่แหละ โอเคครับทุกคน มาเปิดกล่องกัน 3 2 1 ไปเลย ขอคาเล็ก ขอไอตัว mythic mythic แขนด้วน <laughs> มันแขนด้วนจริงนะครับทุกคน ตรงแขนถือปืนอ่ะ มันด้วน mission มีอะไรผ่านไหม โอเคครับ งั้นก็ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมต้องใช้อีโมนี้ทุกๆรอบอะ ใช่ไหม บ๊ายบาย